สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะคะ หลายๆคนก็ work from home กันนะคะ นั่งหน้าคอมนาน จนทำให้มีอาการปวดคอบ่าไหล่นะคะ วันนี้เราก็จะมีท่ายืดง่ายๆค่ะ ที่คุณสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ มาให้คุณลองบริหารแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อกันค่ะ จะมีท่าอะไรบ้างนั้น ลองไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะคะ ท่าแรกเราก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อ upper trap นะคะ ที่อยู่ระหว่างนี้นะคะ บ่าสองข้างเลย มีหน้าที่ในการยักไหล่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มยืดข้างขวากันก่อนนะคะ ยืดข้างขวานะคะ เอามือขวาค่ะไขว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็เอียงคอไปด้านซ้าย เอามือซ้ายนะคะ กดศีรษะลงค่ะ แล้วก็จะรู้สึกตึงบริเวณตรงนี้นะคะ ทางคอลงมา ยืดค้างไว้ค่ะ 15-30 วินาทีนะคะ ให้ทำข้างละ 10 ครั้งนะคะ หรือว่ายืดจนรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยมีอาการตึงลดลงค่ะ พอข้างขวาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ย้ายข้างค่ะ ไปด้านซ้าย เอาแขน เรามาเริ่มกันต่อที่ท่าที่2นะคะ ซึ่งท่านี้ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อ levator scapulae ค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณข้างหลังคอ มีหน้าที่ในการยกสะบักแล้วก็หมุนศีรษะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำการยืดกล้ามเนื้อข้างขวากันก่อนนะคะ วิธีการก็คือให้เรานะคะก้มมองรักแร้หรือว่าสะโพกข้างซ้ายของเราค่ะ โดยที่ใช้มือซ้ายนะคะ ช่วยกดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือก้มมองรักแร้นะคะ หรือว่าจะเป็นสะโพกข้างซ้ายก็ได้นะคะ ยืดเอาไว้ค่ะ 15-30 วินาทีนะคะ ทำ10 ครั้งค่ะ หรือว่าทำจนกว่าเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อข้างหลังตรงนี้ค่ะ หลังคอของเรานะคะ เริ่มมีอาการตึงลดลงค่ะ รู้สึกเบาขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็สลับข้างค่ะ ต่อที่ท่าที่3นะคะ ท่านี้ล่ะค่ะ เราก็จะมายืดกล้ามเนื้อหน้าอกบริเวณตรงนี้กันนะคะ เนื่องจากว่าเวลานั่งหน้าคอมนานๆ work from home นานๆนะคะ หลายๆคนก็จะมีอาการไหล่ห่ออย่างนี้นะคะ ทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกตรงนี้ค่ะ ก็จะมีอาการตึงนะคะ วันนี้เราก็จะทำการยืดกันนะคะ โดยที่นะคะให้ทุกคนนะคะ ประสานมือไว้ท้ายทอยค่ะ แล้วก็ทำการเดะ แขนนะคะ ให้สะบักข้างหลังชนกันค่ะ ค้างเอาไว้ 15 วินาทีนะคะ ทำจนกว่าเราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันมีอาการตึงลดลงนะคะ หลังจากนั้นก็กลับมาท่าปกติค่ะ แล้วก็ทำการ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ3ท่าง่ายๆนะคะ ในการยืดกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ระหว่าง work from home ในช่วงนี้นะคะ หากท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากปรึกษาอยากติดต่อคลินิกกายภาพบำบัดเธียรรัตน์ของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะค่ะ ทางคลินิกกายภาพบำบัดเธียรรัตน์นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ไว้วางใจแล้วก็ติดตามพวกเรามาตลอดนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ